เฮ้ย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  โอ๊ย โอ๊ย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 เดินเดินเดิน สูง มองช้างคาเฟ่ ดูดิอันนี้ก่อนถึงคาเฟ่เขาก็จะมี ไอ้กล้วยให้ช้างนะ <laughs> มันเต้นอยู่ โอ้ยอันนี้นะเข้าฟรีด้วยอ่ะดีจังเลย มีจุดจำหน่ายตั๋วนั่งช้างด้วยอ่ะ ถามไหมเดี๋ยวเขาไปถามก่อน อ่ะช้างบุญเติมนี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ อาบน้ำช้างด้วยแล้วก็ช้างบุญเติมอุ้ม เราซื้อตั๋วนั่งคอช้างกันนะคะเดี๋ยวดูว่าคอช้างเรามันน่ากลัวแค่ไหนอะ ขี่คอ ฮะ
ก้าวขาไป
ลงไปเลยเหรอ เงี้ยเหรอ
ครับผมเลย
โอ๊ยตายแล้วตาย
เอามือจับ เหยียบไปที่มือ
ได้ไหมเฮ้ยจะหล่นแล้วอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว
จะพาเดินไปจับมือช้างไว้ จับหัวมัน
เราจับหัวเหรอ เฮ้ย มันร่วงไหมอ่ะ หนูจะร่วงไหมเนี่ย โอ๊ย ต้อง balance มากเลยอ่ะ โอ๊ยมันสูงมากเลย โอ๊ย ไม่เป็นไรใช่ไหม
จับมือ
จับอย่างเงี้ยเหรอ อ๋ออย่างเงี้ยเหรอ โอ้ย
ชนิดและช้างเชิงความรู้
ให้เขาเดินกระดิกหาง <laughs> ว้ายอ๋ออยากกินกล้วยเหรอ
ได้ที่โรงละครพัทยาโชว์ได้เลยนะคะ ในราคาเพียงท่านละ100 บาท
โอ๊ย
ค่าใช้จ่ายทั้งหมดทางเราจะนำมาเป็นค่าอาหารและยาสำหรับช้างค่ะ
ขอน้องกินกล้วยแป๊บหนึ่ง
ขอบพระคุณค่ะ
<laughs> โอ๊ยแล้วน้องหิว <laughs> ไปเลยไปเลยเร็วไปเลย ไปเลยเฮ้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 ย โอ๊ย โอ๊ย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 เดินเดินเดิน ลุงให้เขาเดินไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลย ต้อง ไปสิลูกไปเออ อยากกินกล้วยเหรอ อ่ะไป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 ทางนู้นไปทางนู้นไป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  โอ๊ย
ตามไปเรื่อยๆ
ไปเลยไปเลย โอ้ยเอาจริงๆมันเป็นประสบการณ์ใหม่นะ
เหมือน
เคยนั่งอย่างเดียวนะลุงไม่เคยนั่งคอช้างเลยอะ ทุกคนต้องมานะความเสียวนี้ต้องมา กลัวมากเลยอะ ไปเลยไปเลยไปเลยลูกไปเลยโอ้ยสงสาร โอ้ยโอ้ย ลูกพาเข้าเถอะ บนช้างนี่ก็จะเป็นแบบแข็งแข็งแข็งมากเลยอ่ะ โอ้ยทำไมน่ารักอย่างนี้ไปไปแล้วไป ถ้าใครอยากมานั่งขี่คอช้างนะ100 บาท ประสบการณ์ใหม่นะทุกคน แล้วไงจะปล่อยดูอยู่ตรงนี้เหรอลุง
ไปเดี๋ยวไปนั่น
อ๋อไปเลยก็ได้
เอาขาเตะหัวมันไป
ไปไปไปลูกไปเร็วเร็วต้องขาเตะหูเขานะเขาถึงจะเดินไปข้างหน้าเนี่ย โอ้โห
ไปข้างหน้า
โอ้ยอะไรอ่ะ ไปก่อนสิเขาทำอะไรอ่ะลุง ไม่ใช่ลูกไม่มีมา ไปเลยไปเลยไปเลยเออไปไป โอ้ยมันต้อง balance ตัวเองให้ดีนะ
ดี
ถ้าเกิดว่าไม่ balance อาจจะตกลงไปได้เลยไปไปลูกกูหิว หาข้างทางกิน <laughs> ไปเลยไปเลยไปเลย ตอนนี้นะกำลังจะกลับเข้าที่แล้วนะคะให้น้องช้างได้พักผ่อนเขาชื่ออะไรคะเนี่ย โอ้ยเขาชื่อสมจิตนะตัวนี้เขาชื่อสมจิตเอาเราไม่เข้าไปเหรอ ไปลูกไปไปเดินเออ เข้าไปเลยเข้าไปเลย เอาตรงนี้เหรอ
ความ
ฮะ
เอาขาซ้ายยกขึ้นไปครับเหยียบ ครับผม
โอ้ยขอบคุณค่ะคุณลุง
โอเคครับ
โอ้ยจริงๆอ่ะข้างบนอ่ะมันน่ากลัวนะเพราะว่ามันสูงมากเลยแต่ก็คือว่าเราต้อง balance ตัวเองให้ดีนะจะให้ช้างเขาเดินไปข้างหน้าใช่ป่ะเราก็ต้องเอาขาสองข้างเตะหูเขา มันก็เป็นประสบการณ์ที่ดีนะถ้าใครอยากจะมาลองแบบนี้นะก็ลองได้นะคนละ100 บาทเท่านั้นเอง ถ่ายรูปได้ไหม
ได้ครับเดี๋ยวนะ
ขอถ่ายรูปหน่อย ขอบคุณค่ะ พอแล้ว <laughs> โอ้ย นี่มันสูงมากนะเหวี่ยงเราสูงมากเลยอ่ะ บีบแน่น แต่เราต้องเกาะมันแน่นๆมันจะปล่อยเมื่อไหร่ไม่รู้ บ้านเดี๋ยวเราไปดูคาเฟ่กันดีกว่า ไปทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปดูมองช้างคาเฟ่นะคะ หลบช้างนิดนึงหลบช้างนิดนึงช้างมาแล้ว <laughs> ไปเดี๋ยวเราเดินไปดูกัน ตรงนี้นะน้องก็ต้องเล่นน้ำอยู่ด้านซ้ายด้านขวามือของเรา ถ้าเกิดว่านั่งช้างใช่ไหมนั่งช้างคนละ300อ่ะ ช้างก็จะพามาตรงเนี้ย ลงเนี่ยลงรอบเลย นี่ก็จะเป็นของที่ระลึก ไหนสั่งอาหารด้านล่าง แล้วก็ขึ้นไปนั่งข้างบน ไป อันนี้บริเวณรอบๆนะ รอบๆที่นั่งกินกาแฟ เดินมาข้างหน้าเร็ว ข้างบนก็จะมีให้นั่ง เราเดินไปดูข้างบนดีกว่า อันนี้ข้างบนก็จะเป็นวิวนั่งกินนะคะเพื่อดูช้างได้ด้วย
น้อยนะคะ ผลผลิตจากในเกาะนะคะ ถ่ายรูปได้เลยนะคะ มาแล้วอยู่หน้าซุ้มนะคะ
นู้นอยากให้ดูนู้น <laughs> น้องชะนี
อยู่บนต้นบ้างนะคะหนีบ้างแต่เขาก็จะกลับบ้านทุกวันนะคะ
โอ้โห
เพราะว่า เขาอยู่กรอบนะคะเพราะมันเป็นป่า
น้องมีบ้านอยู่นะไม่ใช่ไม่มี
นะคะ ป่าดงนะคะ รุ่นสู่รุ่นนะคะ
มาเราไปดูข้างในกัน
สำหรับการนั่งช้างชมธรรมชาติ
นี่ดูช้าง
ตอนนี้ช้างลงน้ำแบบนี้นะคะ เพียงท่านละ300 บาทเท่านั้นนะคะแล้วก็เด็ก 150 บาทลูกค้าท่านใดสนใจอยากนั่งช้างชมธรรมชาติเชิญติดต่อที่เคาน์เตอร์กลางได้
นี่อันนี้ท่านละ 300 นะคะเด็ก 150
จากทุกท่านนะคะ ที่มอบให้เรานะคะเรามีการแสดงโชว์ฟรีให้ท่านด้วยนะคะ
การแสดงช้างก็เอาเงินจากที่ เรานั่งช้างขี่คอช้างอาบน้ำช้างเนี่ย
เชิญได้เลยนะคะ ลูกค้าที่นั่งช้างเชิญชมโชว์ฟรีได้เลยนะคะ
ไป
ขอบคุณค่ะ
เป็นเหมือนแบบว่าให้ชมฟรี
สำหรับการนั่งช้างนะคะ
เป็นสัมมนาคุณให้กับเรา
ช้างหนึ่งเชือกนะคะ รับน้ำหนักได้เศษ1/10ของน้ำหนักตัวค่ะ ช้างนะคะ อย่างสองเชือกนี้หนัก5 ตันนะคะ เหตุผลนะคะทำไมเราถึงไม่อนุญาตให้นำสัตว์เข้ามานะคะ
เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า
เพราะว่า บางทีช้าง ไปปีกน้องหมาได้นะคะน้องแมวต่างๆนะคะก็อาจจะทำร้ายพี่นกของเราได้นะคะดังนั้นก็เราไม่ได้อนุญาตให้นำสัตว์เข้ามาหากว่าลูกค้านำสัตว์เข้ามารบกวนฝากไว้ที่หน้าจุดคัดกรองได้เลยนะคะใส่กระเป๋าให้เรียบร้อยนะคะหรือลูกค้าเข้ามาในบริเวณนี้แล้วรบกวนฝากไว้ที่จุด
อันนี้ก็จะเป็นวิวบริเวณรอบๆของคาเฟ่เขานะ
ด้านหน้าได้เลยด้านหน้าที่เราได้เลยนะคะ ใส่กระเป๋าให้เรียบร้อยนะคะ
จะมีด้านนู้นด้วยที่เขา
ตอนนี้ช้างพังบุญเฟื่องนะคะได้มาแล้วนะคะ
กำลังสร้างใหม่
จะประจำที่จุด
ใช่แล้วเดี๋ยวเราจะไปถ่ายข้างบนดู
รังนกบาหลีนะคะเชิญขอบคุณค่ะ ท่านใดอยากนั่งคอช้างนะคะ
ขอนั่งนี้ก่อน
ได้ภาพแบบเก๋ๆนะคะนั่งคอช้างนะคะติด